สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ ก็ยังอยู่ที่เดิม ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาพ่อแม่ FC ไปดูว่า ความสามารถของพี่ทองจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม นี่เราดู มีรถเข็นครับรถเข็น เราจะพาพี่ทองเข็นรถเดินเล่นนะครับดูว่าพี่ทองจะทำได้หรือเปล่า ความชำนาญยังไม่ค่อยมีเพิ่งหัดนะครับผม เราจะไปดูกันว่าพี่ทองจะทำได้ดีแค่ไหนถ้าพี่ทองเก่งแล้วจะให้ เข็นกระปอมน้อยน้องสาวเขาเดินเล่นครับเดี๋ยววันนี้เราลองดูก่อนครับทดสอบก่อนหรือว่ายายหน่อยจะมาขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ยายหน่อยขึ้นก่อนดูนะ <laughs> จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวรอพี่ทองกินหญ้าเสร็จก่อนตอนนี้ยังให้รางวัลอยู่ยังให้รางวัลพี่ทองอยู่นะครับ กับการ เข็นรถเดินเที่ยวเล่นนะครับ จะเป็นยังไงจะออกมารูปลักษณะยังไง น่าดูน่าตลกน่าสนุกแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม อันนี้นะครับ เรามาดู พี่ทองกำลังกินหญ้ากำลังให้รางวัลอยู่ พี่ทองจะทำได้สมกับรางวัลที่ให้หรือเปล่านะครับ นี่เป็นรถเข็นจะให้พี่ทองเข็นนะครับ พาเดินเที่ยวครับ ไม่รู้ว่า ผลงานชิ้นนี้จะออกมาเป็น <laughs> ลักษณะอย่างไร น่าติดตามหรือน่าตลกหรือน่า จะไปคว่ำหรือจะไปเข้าป่าตรงไหนก็มารอติดตามดูครับ สำหรับพี่ทองนะครับ ช้างใจดีของเรา ตอนนี้ยังกินแบบมีความสุขมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าว่าจะทำอะไรเขาคงคิดแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงทำอะไรแบบไหนนะครับ ขับรถเข็นคันนี้ดูครับทักทายทักทาย ทักทายแล้วครับทักทายแล้วว่า จะต้องเข็นเดินเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ความสามารถพี่ทองจะทำได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผู้โดยสารของเรากำลังจะเตรียมขึ้นรถแล้วนะครับ ดู <laughs> จะเข้าป่าหรือจะเข้าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่ทองจะพาไปได้หรือเปล่า ดู เดี๋ยวรอบนี้เราให้ แม่ก่อนครับรอบต่อไปเรา จะเป็นลูกสาวนะครับเป็นกระป๋อมน้อยเบนทองเบน ไปทอง เอ้ย เบนแม่ ทองถนัดข้างไหนวะนี่ โอ้ยทองไม่ถนัดทางนี้ครับ ไม่ เบนถอยเบน ครับอ่ะจับ จับจับมา มา
เดินมาเดิน
เดินมา เอาละ
ดูดู ดู ดู
ออกมา
เวลามีคนแล้วดูทำท่าดู
ออกมา
ดู
มาเก็บ๊
เอะ
ถือเก็บมานี่ มามา
นู่นไปจับข้างนู่นนู่น
มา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 
เวลามีคนนั่งแล้วทำท่าลีลาตัวเองเนี่ย
มา มามามาแน่ปะปะปะมา เก็บจับจับ เก็บเก็บมาจับมาเดินมา เดินมา
เดินดูดู
ดู
ดู
เดินมามามา พาหน่อยไปเข้าป่าเลย
ดู
มาเดินมามา
มามามาเร็ว
เดินเดินมาเดินมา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 
อย่างนี้แหละคือ
มา มาแน่มา
เดินเดินไป
เดินมาพี่ทองมา
ดูดู
ทองนี่
ดู
เดิน
มันแกล้งดื้อ
ทองแต่มาเดินเก็บมา มาแน่แน่ปะ ทองพอมีคนนั่งแล้วแกล้งครับ
เวลามีรถเปล่าๆแล้วเข็นดี
เก็บ แน่ปะปะปะจับ
เดินไป
มา มามา
เดิน
มา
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 ดูดู ดู แล้วเวลาดู
พี่ทองทำอะไรเดินมามา
เอ๊ะ ชอบแกล้งด้วยนี่นะ
พี่ทองแกล้งยายหน่อยครับพี่ทองแกล้งยายหน่อย อันนี้ให้ยายหน่อยลงให้พี่ทอง แค่รถเปล่าๆดูครับ
เวลาดึงรถสาวเห็นไหมไม่เห็นเป็นอะไร
เวลารถเปล่าไปได้นะครับ สงสัยพี่ทองแกล้งยายหน่อยนะครับ มา มา ดูครับ สงสัยยายหน่อยหนักเกินไปมา ทำไมมูเบน เบนเลี้ยวมา เลี้ยวเบนมามาเบนเนี่ย เลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยว ยังเลี้ยวได้อยู่ครับดู มามา มา จำ ดูครับ ไปแล้ววันหลังจะให้ รอบต่อไปของใส่จะเป็นหน้าที่ของกระปอมน้อยนะครับ เป็นผู้ ขึ้นนั่ง ให้พี่ทองพาน้องสาวเดินเที่ยว เลี้ยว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 เนี่ย เบนเลี้ยวเบนฮะไป เบนเลี้ยวมาเลี้ยว ฮึบฮึบ ฮึบไปเจ้าหลงวิ่ง ฮึบ จำ มา มา ฮึบ ฮึบดูครับ ไปได้สบายแล้วตอนนี้ ชินแล้วชินแล้ว
ดูที่มันจะเท
ทีแรกยังไม่ชินนะครับยังไม่ชินหนักใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะลองดูใหม่ครับว่า จะเป็นยังไงครับ โอ้ มีรางวัลฮะปะ ปะปะ ปะนู่นไปรับรางวัลไป
เอานะ
เบนเหรอ
นี่จะกินไหมนี่
อ้าวรับรางวัลก่อนครับ สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆขาด้วยขา
ยกขาด้วย
ขาสวยๆนี่
ขาสวย
ขามวยขา ขาก่อนขา ขาสวยๆยกขา ดูพี่ทองมั่วแล้ว พี่ทอง สมองสับสนแล้วครับ
ให้ทำหลายอย่างพูดวันๆ งง
เดี๋ยวเราจะลองให้ยายหน่อยขึ้นใหม่ดูนะครับ ว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ ดู เป็นยังไงครับยายหน่อย มีความรู้สึกยังไงเมื่อกี้กลัวพี่ทองที <laughs> พี่ทองชอบแกล้งนะครับชอบแกล้งไม่ใช่อะไร
ไม่เป็นไรทำเบาๆ
แกล้งกับปอมน้อยไม่พอมาแกล้งยายหน่อยอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ
พอแล้วหมดแล้ว
ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงกับ
นู่นคนจะมาลง
ยายหน่อย ใคร โอ้หมูเบนจะลองเหรอครับ ทำไมครับ
กลัวกลัวทำไม
หมูเบนกลัวเหรอครับไม่ต้องกลัวครับ ได้อะไรกินแต่เช้าจังเลยครับ
ดมครับ
โอ้ตื่นเช้าต้องมีของรองท้องเลยครับหมูเบนของเรา โอ้ เราจะลองใหม่นะ <laughs> ดูพนักงานเราขึ้นรถไปแล้ว รถใส่จะพานี้เลยจับเก็บเก็บ มาเนี่ยเก็บมาดึงมาอ่ะมาทองมา มา เดินมาเดินมา
ดูถ้ามีคนดู
มา
ดู
โอ้ยเนี่ย
ดู
ดูทองทำอะไร
ดู
จับเลยดิมา แบนออกระวังมันหนีบขา ดู
เอ๊ะ
ทองเนี่ย
เห็นดีๆวะ
ดู
ดู
ทองแกล้งหน่อยทองแกล้งหน่อยครับ
เอาหมู
ทองแกล้งหน่อยครับมามามา
ดู เย้
มามามาทองแกล้งหน่อยแล้วครับดู
ให้มันเข็นดีๆมันเป็นไรอยู่
เอาก็ดีไปแล้วเลย เลย มาทองมา มาทองมา มา มา เลี้ยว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  เลี้ยวไม่ได้แล้วเลี้ยวไม่ได้แล้วเลี้ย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 ว อ้าวถอยปะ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 ปล่อยไปเลยปล่อย แล้วแต่จะไป แล้วแต่จะไปครับ
โน
เจอพี่ทองแกล้ง
เย้ เอาหมูมาขึ้นที่นึงที่นี่
เข้าป่าอย่าเข้าป่า
นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆ
เข้าป่าอย่าเข้าป่า โอ้
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
แบน
ยิ้มด้วย
เป็นแขก VIP ของเราแล้วนะครับตอนนี้
นั่งดีๆนั่งดีๆ จับด้วยจับด้วยจับด้วยเดี๋ยวเขาพาเข้าป่าเอาเดี๋ยวพี่ทองพาเข้าป่าจับด้วย
เบนเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า ป่า เดี๋ยวเข้าป่า เบนเข้าป่า
เห็นไหมเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
เลี้ยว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 
โอ้ยพี่ทองพาเข้าป่าแล้ว
เลี้ยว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 เดี๋ยวเข้าป่า
มาเร็วมาเร็ว
เข้าป่า เลี้ยวเนี่ย
ทีเวลายายนั่งยกมันยกโลเลยเห็นไหม
เลี้ยวเบน
เวลาหมูเบนนั่งเอาเข้าแต่ป่า <laughs> เอาออกมา
ดึง
เอาออกมาทองเอาออกมา
พี่ทองพาหมูเบนเข้าป่าซะแล้วครับ โอ้ไม่ไหวพี่ทอง เลี้ยวไม่เป็นเลยยังไม่ชำนาญครับ
เอาออกมา
ไปเก็บไหม
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ไม่ความหรอกไป
ทองแกล้งหมูเบนก่อน แกล้งหมูเบนทีนึง
เลี้ยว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 
เอาเลี้ยวมา
เลี้ยวทองเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวทองเลี้ยวเบน เลี้ยวเฮ้ย
มามามา
ไปเฮ้ย
ไม่ติดโลก
ไป
มาเร็ว
เฮ้ย เย้
<laughs> ดูร้องเพลงด้วย
ไป จะเข้าแต่ป่าทำไมเย่ไปทางเขาไม่ไป
มามามาดู
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทอง
เอาแกล้งหมูเบนก่อนแกล้งหมูเบนก่อน
ยังไม่ชินครับยังไม่ชินยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ ต่อไปโอ้ไปได้สวยมากเลยตอนนี้ ไป ลองไป
เอาแกล้งหมูเบนด้วย
เออ จำทองจำ เข้าบ้านครับเข้าบ้านเข้าบ้าน
บอกให้แกล้งหมูเบนจะแกล้งหมูเบนแล้ว
เข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหม เข้าบ้านได้ไหม
มาเร็วมาเร็วเข้ามา
เข้าบ้านอึ๊บอึ๊บโอ้โห บ้านครับเข้าบ้านย่างไปไกลๆได้ยังไงเข้าบ้านครับ
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเวลาให้นั่งแล้วไม่อยากจะนั่งเวลาได้นั่งแล้วสนุก
โอ้ อึ๊บปะ
ดู
โยน
ดูดูดู
เวนโอ้ นี่ก็ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา รอติดตามดูตอนต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนครับพี่ทอง มีรางวัลให้ด้วยครับ สวัสดีครับสวยๆขาด้วยขา
หมูเบนรับรางวัลด้วยไหม
รางวัล หมูแบนกินเอารางวัลด้วยไหมหนึ่งลูกดิ
โอ้ไม่รับ
ฮะ
โอ้รับด้วย
เฮ้ยโอ้หมูแบนก็เอารางวัลด้วยนะครับ สนุกสนานกันไปในวันนี้นะครับผม สำหรับ คลิปนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะให้น้องกระปอมน้อยของเรามาขี่ดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนเย็น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามของพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำของเราด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับพี่ทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ